จากกรณีนายสุรดิตอายุ 61 ปี ถูกต้นไม้ที่ตัดดีดใส่ศีรษะจนเสียชีวิต เหตุเกิดที่บ้านโคกพัฒนาตำบลโพนงามอำเภอหนองหาน เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา ญาติและชาวบ้านใกล้เคียงเชื่อว่าผู้ตายลบหลู่ผีนาและเจ้าที่ที่ไปตัดต้นไม้โดยไม่บอกกล่าว และเมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของผู้ตายที่บ้านโคกพัฒนาตำบลโพนงามอำเภอหนองหานที่กำลังจัดงานเจริญพุทธมนต์ทำบุญบ้าน โดยนิมนต์พระภิกษุมาที่บ้านจำนวน 11 รูป หลังได้มีการจัดพิธีฌาปนกิจศพนายสุรดิตไปเมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมา ขณะที่นางวันนิสาลูกสาวผู้ตายเปิดเผยว่าพ่อเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ ถูกต้นไม้ดีดใส่จนเสียชีวิต เรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น เชื่อว่าพ่อไปตัดต้นไม้โดยไม่บอกเจ้าที่เจ้าทางทำให้ผีไร่ผีนาลงโทษด้วยการเอาชีวิตพ่อไป ตามที่คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านบอก และชาวบ้านลือกันว่าเจ้าที่ไม่อนุญาตให้ตัดเพราะเป็นต้นไม้ใหญ่ ตนเองก็เชื่อและไม่ลบหลู่ซึ่งได้จุดธูปขอขมาบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้ว ขณะเดียวกันหลังพ่อเสียชีวิตไม่ถึงชั่วโมงก่อนที่จะนำศพพ่อมาที่บ้านหลานชายอายุ 3-4 ขวบบอกว่า เห็นพ่อนั่งร้องไห้ที่แคร่ข้างบ้าน เชื่อว่าพ่อยังไม่อยากตาย วันเกิดเหตุพ่อออกไปตอน 10 โมงเช้าเหมือนพ่อจะบอกลา เพราะพ่อไม่เคยขับรถอีแตนผ่านที่หน้าบ้าน เพราะปกติพ่อจะนอนอยู่ที่นา พอพ่อขับรถผ่านเห็นตนเองก็ถามว่าทำไมขับมาทางนี้ พ่อก็ได้แต่ยิ้มไม่ตอบกลับอย่างใด ตนก็เอะใจว่าพ่อยิ้มแปลกๆ ช่วงบ่ายก็มารู้ข่าวว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ ผู้โลกาปัทภี